ไอโยโย่ LIPGOD THESHIT เขาวงกตบทเพลงไอ้เหี้ยเพิ่งเขียนเสร็จเมื่อกี้
<laughs>
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวแรปให้ฟัง
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่เก้าเดือนหกสองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะเราจะวาดทางเราจะสร้างทางเนรมิตขึ้นมาแล้วก็วาดตามวางรูปแบบไว้แล้วก็ทาบทามไม่ต้องคิดตามไม่ต้องวาดตาม
เอ้ย
เอ้ยสัตว์ให้เรียบบอกให้เงียบค่อยๆจัดถ้อยคำแล้วค่อยเรียบเรียงจับมาเทียบเคียงแล้วสรุปเขียนลงไปในลาไม่ต้องนึกภาพตาม
ใจเย็นใจเย็น เอ้ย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 เอ้
จะออกมาแบบไหนมันก็ยังเป็นเพลงอ่ะโหร้องบรรเลงแบบไม่เคยเก่งสนุกเองทำมันเองสุดท้ายยังไงแล้วก็ฟังเองเพราะบทเพลงแต่ละเพลงออกมาจากใจของตัวเองหลายคนอาจฟังว่าบ้าบอแต่ชมมากไปก็ไม่บ้ายอลงมือทำเลยไม่เคยรอด่าเพลงตัวเองแบบไม่เคยวอร์มถ้ามันผิดพลาดกูก็ว่าจริงไม่ได้วอร์มอันไหนไม่ดีกูก็ฉีกทิ้งไม่มานั่งมอง
ย เอ้ย ช่างมัน แน่นอน เผาด้วยไอ้เหี้ย
ลงมือทำเลยกูไม่มัวรอทำมันจริงจังกูต้องทำต่อคิดมากทำไมหรือว่ากลัวโดนเพื่อนล้อว่าเพลงที่ทำมันไม่ดังหรอกฮะแต่กูสนใครอ่ะเพราะกูทำจริงอ่ะ
แน่นอน ปล่อยมันรอไป <laughs>
เอ้ย
เสียงแหบเว้ย
อยากจะด่าอยากจะว่าอยากจะล้ออยากจะเหี้ยอะไรก็เรื่องของมึงเลยกูเบื่อพวกมึงจังแม่งเอ้ยแต่กูไม่สนใจเพราะสิ่งที่กูทำออกมาแบบถูกใจเป็นไปได้ไงแล้วมึงมีไหมไหนดูผลงานมึงสักสิบหกบาร์อยากลองดวลเพื่อจะศรัทธาเพื่อเข้าหูเพื่อเข้าตาถ้าข้องใจมึงก็ทักมาศิลปะพวกเนี้ยกูวาดเองคิดเหี้ยอะไรมากมายมันก็แค่เพลงใครจะพูดยังไงก็ช่างเพราะว่ากูชอบในผลงานของตัวเอง
เบื่อชิบหายอ่ะ เออ เขียนเล่นๆนะเนี่ยเนี่ย แน่นอน เอ้เอ้
กูนั่งเขียนเล่นน่ะแม่งกลายเป็นเพลงอ่ะเขียนวนไปมาแม่งเป็นเพลงกูงงจริงๆในตัวเพลงกูคิดได้ยังไงพูดวนไปมาจนมันเป็นเพลงอ่ะ
โย โย วู้วู้ ฮ่า งงเหมือนกันนะพูดไปอะไรไม่รู้
เอ้ย นี่คือเส้นทางที่วาดเพราะมันคือเขาวงกตของบทเพลง
ใช่
ของกูเองเพียงเขียนเองเหี้ย
แค่เขียนนะแค่เขียน โอ
เพียงแค่เขียนเอง
้
เงอะ
<laughs>
หลังๆอาจจะสะดุดหน่อยอย่าเพิ่งเขียนเสร็จไม่รู้จะแรปยังไงวะกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอย่าเขียนไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆอ่ะมึงก็ไม่ต้องเข้าใจแล้วมันคือเขาวงกตของบทเพลงเออ
เสร็จสดๆเลยครับ <laughs>
กูแค่แพร่มไปไอ้เหี้ย
เออบนอะไรเนี่ย
พี่แค่พามเล่นอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ข้ามเส้นเด็ดมาก
<laughs> จบการบันทึก
<laughs>
สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที จบจบ <laughs>